ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ชมรายการทุกคนทุกท่าน วันนี้อาตมาน้อมนำญาติโยมสู่ธรรมสถาน Mon Payanaga Raja บ้านแม่เลน ตำบลออนกลาง อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งสถานที่แห่งนี้อาตมาตั้งอกตั้งใจจะสร้างเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ของฆราวาสญาติโยมสาธุชนจากทิศทั้งสี่ โดยน้อมนำเอาวัดปฏิบัติพระกรรมฐานในล้านนา ยกเอาครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาไทยเป็นต้นแบบ ในการประพฤติปฏิบัติ ก็จะน้อมนำพระกรรมฐานของครูบา มาถ่ายทอดให้กับญาติโยมสาธุชนผู้ใคร่ในธรรม ได้ประพฤติปฏิบัติ ปัจจุบันนี้ณที่นี้ก็มีโครงการจะสร้างวิหารอริยมรรคแปด มีพื้นที่ใช้สอยจำนวนห้าร้อยตารางเมตร แต่ละตารางเมตรก็มีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็จึงขอเจริญพรบอกข่าวบุญกับนักบุญจำนวนห้าร้อยนักบุญห้าร้อยกองบุญ ขอเชิญท่านร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างกองบุญละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าได้ครบจำนวน ห้าร้อยกองบุญเราก็จะสามารถสร้างวิหารหลังนี้ได้ ก็ขอเจริญพรญาติโยมได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกัน วันนี้อาตมาภาพจะน้อมนำเอาเถระประวัติของ ท่านพาหิยะ ท่านพาหิยะองค์นี้เนี่ยมีชื่อยาวหน่อย ถ้าชื่อเต็มๆของท่านก็คือท่านพาหิยะ ทารุจีริยเถระ เรียกยากหน่อย ได้รับการยกย่องจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นผู้ตรัสรู้เร็วพลัน ท่านพาหิยะเกิดในพาหิยรัฐ ก็ตอนที่ท่านเป็นวัยรุ่นก็ตามประสามีครอบมีครัว แต่งงานมีภรรยาแล้วก็มีความประสงค์ว่าอยากจะไปทำการค้าขาย ทางเรือ สมัยนั้นการค้าขายก็บอกว่าสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นถิ่นที่ค้าขาย คล่องตัวสะดวกสบายท่านก็ลงเรือ มาพร้อมกับบรรดาพ่อค้าวานิชทั้งหลาย เมื่อถึงท่ามกลางมหาสมุทรเรือล่มญาติโยมทุกท่าน บรรดาพ่อค้าเพื่อนๆของท่านพาหิยะ ก็ล้มตายกันท่ามกลางมหาสมุทรบางคนก็จมน้ำตาย บางคนก็ปลาเต่ากัดตายบางคนก็อดตาย เพราะว่ามหาสมุทรในสมัยนั้นเนี่ยกว้างใหญ่มหาศาลเครื่องไม้เครื่องมือในการสื่อสาร ไม่ได้ทันสมัยเหมือนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยพอเรือล่มที่ไหนอะไรที่ไหน ส่งสัญญาณมาก็มีคนรับรู้รับทราบก็ไปช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ทันแต่สมัยนั้นไม่มี ท่านพาหิยะว่ายน้ำเป็นระยะเวลาเจ็ดวันด้วยกันท่ามกลางมหาสมุทรจนมาถึงท่าน้ำชื่อว่าท่าสุปะ อุปารกะสุปารกะเป็นท่าน้ำ พอขึ้นมาแล้วก็เห็นบ้านเรือนของผู้คนก็โอ้เกิดความดีใจจะไปขอข้าวเขากิน แต่ว่ายน้ำมาเป็นระยะเวลาหกวันเจ็ดวันเสื้อผ้าอาภรณ์ก็เน่าเปื่อยหมด ก็เกิดความละอายไปแกะเอาเปลือกไม้ เอามาต่อต่อกันเป็นผืนแล้วก็เอามาห่ม เข้าไปขอข้าวขอน้ำชาวบ้านกินชาวบ้านก็เอาข้าวเอาน้ำมาให้ เอาเสื้อผ้าอาภรณ์มาให้ท่านพาหิยะตอนนั้นก็ไม่ได้รับเสื้อผ้ารับแต่ข้าว ชาวบ้านก็พากันคิดว่าเออท่านคงจะเป็นพระอรหันต์ ลาภสักการะก็เลยเกิดขึ้นกับท่านมากมายผู้คนก็มาหาท่าน มาเคารพมาสักการะมาไหว้มาบูชามาทำบุญ เอาข้าวเอาน้ำมาถวายเนี่ยท่านก็เลยสำคัญตนว่าเป็นพระอรหันต์ ตัวเองเป็นพระอรหันต์หยิ่งทรนง ว่าเป็นพระอรหันต์เนี่ยญาติโยม เมื่อลาภเมื่อสักการะเกิดขึ้นก็กลายเป็นอย่างนั้นไป จนกระทั่งว่าเพื่อนของท่าน สหายของท่านท่านมีสหายที่ดีมีเพื่อนที่ดี อยู่ในพรหมโลก พรหมสุทธาวาสเพื่อนของท่านพาหิยะเนี่ยเห็นว่าโอ้เพื่อนเราเนี่ยสำคัญผิดแล้ว คิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ก็เลยลงมาเตือน ลงมาจาก ชั้นพรหมสุทธาวาสเนี่ยมาบอกว่าเนี่ย ท่านไม่ได้เป็นพระอรหันต์ ไม่ได้ปฏิบัติปฏิปทาเพื่อความเป็นพระอรหันต์ จริงๆแล้วขณะนี้มีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเกิดขึ้นแล้ว ท่านจงไปเถอะไปหาพระศาสดาไปหาพระพุทธเจ้า เพราะสิ่งที่ท่านทำอยู่มันไม่ถูกต้องมันไม่ดีงาม ท่านก็เลยเกิดความสังเวช รีบเดินทาง ไปสู่พระนครสาวัตถี จากเมืองเมืองนี้เนี่ยถ้าสุปา รักกะไปถึงสาวัตถีเนี่ย ระยะเวลาระยะการเดินทางเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ หนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ก็เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ท่านเดินทางภายในคืนเดียว ทั้งเดินทั้งวิ่งเพราะว่าเกิดความละอายแก่ใจ แล้วก็อยากเจอพระพุทธเจ้าอยากได้ฟังธรรมอยากจะได้หลุดพ้นเป็นพระอรหันต์ตัวจริง ไม่อยากจะเป็นพระอรหันต์หลอกๆแบบนี้ ท่านเดินทางไปในคืนเดียว ก็ไปถึงพระนครสาวัตถีในตอนเช้า ก็มาเจอพระพุทธเจ้ากำลังเดินบิณฑบาตอยู่พอดีเลย ท่านก็เข้าไปกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรม พระพุทธเจ้าก็เห็นว่าเออมานพคนนี้เนี่ย เดินทางมาไกลกำลังเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า การที่จะให้มานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ย อุปนิสัยมรรคผลนิพพานมันยังไม่แก่กล้ามันยังไม่เกิดมันยังไม่มีก็ไม่แสดงธรรม บอกว่ายังไม่สมควรท่านหลีกไปก่อน พาหิยะตอนนั้นเนี่ย ก็ ไม่ได้ละความย่อท้อไม่ได้ย่อท้อไม่ได้ละความพยายาม เข้าไปทูลถามครั้งที่สอง พระพุทธองค์ก็ทรงห้าม พอครั้งที่สามเนี่ยพระพุทธองค์เห็นว่าเออ ความเหน็ดเหนื่อยความเมื่อยล้ามันลดลงแล้ว อุปนิสัยของพระอรหันต์มีแล้วเกิดแล้ว ความพร้อมมีแล้วก็เลยตรัส ธรรมะสั้นๆง่ายๆบอกว่าดูก่อนพาหิยะ เพราะเหตุนั้นแล จะต้องศึกษา พึงศึกษาอย่างนี้ว่าเมื่อเห็น จักเป็นสักว่าเห็น เมื่อฟังก็จักเป็นสักว่าฟัง เมื่อ ที่จะสดับ เมื่อที่จะทราบ ก็จักสักว่าทราบ เมื่อจักรู้แจ้งก็สักว่า จักรู้แจ้ง พระพุทธเจ้าตรัสแค่นี้เอง เมื่อเห็นก็สักว่าเห็นเมื่อฟังก็สักว่าฟัง เนี่ยเมื่อทราบก็สักว่าทราบก็คือเมื่อรู้ก็สักเมื่อว่ารู้เมื่อรู้แจ้งก็สักว่ารู้แจ้งก็คือ เช่นนั้นเองอย่างนั้นเอง อย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปเห็นอย่าไปสนใจอะไรมาก เห็นก็สักว่าเห็น อย่าไปต่อเติมอย่าไปเสริมมันอย่าไปชอบใจมัน อย่าไปชอบใจในสิ่งที่เห็นอย่าไปโกรธในสิ่งที่เห็นอย่าไปเสียใจในสิ่งที่เห็นให้วางเป็นอุเบกขาให้วางไว้กลางๆเฉยๆ พระพุทธเจ้าตรัสไว้แค่นี้พอตรัสแค่นี้ปุ๊บ ท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ขณะที่ยังเป็นฆราวาสอยู่ ตอนนั้นจีวรและบาตรของท่านก็ยังไม่มีท่านขอบวชพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ทรงอนุญาตบวชให้ ว่าดูก่อนพาหิยะจงไปหาบาตรและจีวรมาเถอะ เมื่อเธอได้บาตรได้จีวรฉันก็จะบวชให้เธอ ญาติโยมเรื่องราวของท่านยังไม่จบ ยังมีตอนที่น่าสนใจ แล้วก็คุณธรรมของท่านนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน ขอพักสักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวอาตมาจะนำเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ญาติโยมสาธุชน ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ได้รับชมรับทราบประวัติของท่านพาหิยะต่อไป
ขอเชิญร่วมทำบุญกองทุนเผยแผ่ธรรมะ รายการนาคาสารธรรม กองทุนละ สองพัน บาท สามารถติดต่อสอบถามและร่วมทำบุญได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก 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 สอง สอง ห้า เก้า หรือร่วมทำบุญได้ที่ธรรมสถาน Mon Payanaga Raja บ้านแม่เลน ตำบลออนกลาง อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ ท่านที่ร่วมทำบุญจะได้รับวัตถุมงคล เป็นที่ระลึก สุโขปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมบุญ นำความสุขมาให้
ญาติโยมท่านผู้ชมรายการทุกท่าน ท่านพาหิยะหลังจากที่บรรลุธรรมแล้ว เดินทางไปหาบาตรและจีวร ตามกองหยากเยื่อต่างๆเพื่อที่จะมาขอบวชเป็นพระ ในขณะที่ท่านกำลังหาบาตรและจีวรอยู่นั้น เจ้ากรรมนายเวรของท่าน แม้แต่พระอรหันต์ก็มีเจ้ากรรมนายเวรญาติโยมทุกคนทุกท่าน เพราะฉะนั้นอย่างเราเราเนี่ย ก็สันนิษฐานไว้ก่อนเลยเวลามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น เขาเหล่านั้นก็คือเจ้ากรรมนายเวรของเรา โยมอย่าไปอาฆาตอย่าไปโกรธอย่าไปเคืองเขา เมื่อเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราก็คือเราไปทำเขาไว้ก่อนในอดีต กรรมนั้นก็จะส่งผลติดตามมาให้เขามาเอาคืน เจ้ากรรมนายเวรของท่านพาหิยะเป็นนางยักษินีอ้อเมื่อเห็นก็จำได้อ๋อไอ้นี่นี่ เคยทำไม่ดีกับเราไว้ในอดีตเนี่ยก็ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ อดทนไม่ได้แปลงกายเป็นวัวขวิดท่านตาย ท่ามกลางกองหยากเยื่อ ยังไม่ได้บวชพระเลยเป็นพระอรหันต์ก็จริงแต่ยังไม่ได้บวชเป็นพระเพราะว่าบาตรและจีวรไม่มี พระพุทธเจ้าท่านเดินทางมาพบเข้า ก็เลยบอกให้พระเถระทั้งหลายทั้งปวงว่าเอาช่วยกันฝังช่วยกันเผา ยัง พระอรหันต์รูปนี้หน่อย พากันเผาท่านพาหิยะพอเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เก็บเอา พระอรหันตธาตุอธิธาตุไปก่อเป็นสถูปเจดีย์ ให้คนได้ไหว้ได้สักการะได้บูชา พระสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์ท่านก็ย่อมทราบดีไม่มีคำถามอะไรเกิดขึ้นในใจ แต่พระหรือว่าฆราวาสบางคนที่ไม่ได้บรรลุธรรมก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะ ท่านไปบรรลุธรรมตรงไหนตอนไหนเมื่อไรอย่างไร ไปฟังธรรมะอะไรของพระพุทธเจ้าบรรลุธรรมแล้วก็ทำไมถึงตายแบบนี้ถึงนิพพานแบบนี้ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเราแสดงธรรมแล้วแบบสั้นๆง่ายๆเนี่ยเห็นก็สักว่าเห็นได้ยินก็สักว่าได้ยินรู้ก็สักว่ารู้แจ้งก็สักว่าแจ้ง เขาก็บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์เรียบร้อยแล้ว แต่เหตุที่ว่าเขาไม่มีบาตรไม่มีจีวรเนี่ย ก็เนื่องจากว่าในอดีตเนี่ยไม่เคยถวายบาตรไม่เคยถวายจีวรเลย บารมีตรงบาตรตรงจีวรก็ไม่มีต้องไปเสาะแสวงหา ต่างจากพระอรหันต์บางรูปเวลาบรรลุพระอรหันต์แล้ว บาตรก็จะปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัติ จีวรก็จะปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัติเพราะอะไรเพราะว่าเคยได้ทำบุญมาก่อน ญาติโยมสาธุชนสำคัญเป็นอย่างยิ่งบุญบารมีส่งเสริมเนี่ยสำคัญ ดังนั้นเวลาเขาจะถวายอะไร จะทำบุญอะไรโยมก็รีบๆทำตามบุญตามบารมีที่เราทำได้เรามีโอกาสมีเวลาก็รีบฉกฉวย อย่าให้โอกาสเวลามันผ่านไปเลยไป เราไม่รู้ว่าเราจะตายเราจะเกิดเมื่อไหร่เกิดเราตายไปแล้วเนี่ย เราไม่ได้ทำบุญไว้เหมือนท่านพาหิยะเนี่ย แทนที่จะได้บวชเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนากลับกลายเป็นไม่ได้บวชเพราะไม่ได้เคยถวายจีวรไม่ได้เคยถวายบาตรเอาไว้ ก็ทำให้เกิดความลำบากในการถวาย ในการเสาะแสวงหาบาตรและจีวร ญาติโยมก็ถวายไว้ทำบุญไว้อาตมามั่นใจว่าโยมที่ชมรายการอยู่ทุกท่านคงเคยถวายไว้แล้ว เพราะเราเป็นนักบุญ เราเป็นผู้ทำบุญเราเป็นผู้แสวงบุญบุญอะไรมีเราทำหมด เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญเป็นบารมี เรื่องราวในอดีตของท่านก็น่าสนใจญาติโยมสาธุชนทั้งหลายท่าน พระพาหิยะเนี่ยเกิดในสมัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตตระ ในอดีตของท่านเนี่ยเคยพบพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ชื่อว่าปทุมุตตระเป็นเศรษฐีอยู่ในเมืองหงสาวดี ตอนนั้นท่านเป็นเศรษฐีอยู่ในเมืองหงสาวดี ก็ไปฟังเทศน์ พอไปฟังเทศน์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ท่านก็เกิดความเลื่อมใสอย่างพระสงฆ์รูปหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าตรัสรู้เร็วพลันก็อยากจะเป็นแบบนี้บ้าง ท่านก็เลยนิมนต์พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตตระพร้อมกับพระอรหันตสาวก ไปถวายมหาทานที่ยิ่งใหญ่ก็คือถวายข้าวถวายน้ำ อาตมาคิดว่าท่านคงจะไม่ได้ถวายบาตรไม่ได้ถวายจีวรด้วย ถวายข้าวถวายน้ำเจ็ดวันแล้วก็ตั้งสัจจะอธิษฐานในวันที่เจ็ด บอกว่าถ้าหากว่าบุญบารมีของท่านมี สิ่งที่ท่านทำไปแล้วมันมีผลจริงก็ขอให้เป็นพระอรหันต์ในอนาคตได้รับการยกย่องว่าตรัสรู้เร็วพลัน พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตตระก็ดูอนาคตญาณก็ทราบ ก็ทรงมีพยากรณ์เอาไว้ ก็เลย ได้มาร่วมสมัยกับพระโคตมะสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเกิดเป็นท่านพาหิยะได้ตรัสรู้ธรรมก่อนที่จะบวช เนี่ยญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาเราเนี่ยจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของเวรของกรรม ท่านพระพาหิยะถึงแม้ว่าจะเป็นพระอรหันต์หมดเวรหมดกรรมหมดกิเลสตัณหาแล้ว แต่ว่าอดีตกรรมก็ยังปรากฏอยู่นางยักษินีที่เป็นคู่เวรคู่กรรมของท่าน ก็ตามรังควานท่านทำร้ายท่านจวบจนกระทั่งว่าเป็นพระอรหันต์ก็ยังไม่เว้น ก็ทำลายท่านจนตายจนเข้าสู่นิพพาน ส่วนอานิสงส์แห่งการถวายก็มีจริงญาติโยมถ้าหากว่าท่านพาหิยะในอดีตชาติเคยถวายบาตรถวายจีวรก็คงไม่เกิดมามีความลำบากเรื่องการเสาะแสวงหาบาตรและจีวร ในการบวช กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้สำคัญ คุณธรรม ที่พบในตัวของท่านพาหิยะก็คือความอดทน แล้วก็ความละอายแก่ใจ ตอนแรกท่านก็สำคัญตนว่าเป็นพระอรหันต์แต่พอได้เพื่อนดี เพื่อนดี กัลยาณมิตรที่ดีก็มาบอกท่านท่านก็เกิดความละอายถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นพระอรหันต์ ก็เดินทางไปพบพระพุทธเจ้าก็ใช้ความอดทนเดินทาง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรด้วยกัน เนี่ยเป็นคุณธรรมเราก็จะต้องนำคุณธรรมนี้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ชมรายการทุกท่าน ก็ต้องขออนุโมทนาบุญ กับญาติโยมที่ร่วมบุญในการสร้างวิหารอริยมรรคแปด แล้วก็อนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่โทรศัพท์มาสอบถามธรรมะ แล้วก็สนทนาธรรมกับอาตมาก่อนที่จะนำรายการจากลากันไปก็ขอฝากข่าว เรื่องงานบุญกฐินของธรรมสถาน Mon Payanaga Raja ที่จะเกิดขึ้นในวันที่หกพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ก็เจริญพรเชิญญาติโยมมาร่วมบุญเป็นเจ้าภาพร่วมกัน จะมากก็ตามจะน้อยก็ตามก็ถือว่าเป็นกองบุญกองกุศลปัจจัยที่ได้ จากการทอดกฐินในคราวครั้งนี้ก็จะนำมาพัฒนาก่อสร้างถาวรวัตถุในธรรมสถาน Mon Payanaga Raja โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิหารอริยมรรคแปด ก็จะต้องเร่งสร้างให้เสร็จเพื่อที่จะใช้เป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรม ของฆราวาสญาติโยมสาธุชนจากทิศทั้งสี่เพราะว่าปัจจุบันนี้สถานที่ปฏิบัติธรรมไม่สัปปายะ ถ้าเวลาแดดร้อนๆก็ร้อนมาก เวลาฝนตกก็เสียงดัง เพราะว่าเป็นศาลาชั่วคราว มุงด้วยเมนเทิลชีท ยังไม่ถาวรเท่าไหร่นัก ก็ขออนุโมทนาบุญ วันนี้เวลาของอาตมาภาพคงจะหมดลงแล้ว ขออำนวยอวยพร ให้ญาติโยมสาธุชนที่ชมรายการทุกคนทุกท่าน จงประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัย อันได้แก่อายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกคนทุกท่านด้วยเทอญขอเจริญพร
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพ สร้างมหาวิหารอริยมรรคแปด หลังแรกในแผ่นดินล้านนา ณ ธรรมสถาน Mon Payanaga Raja ตำบลออนกลาง อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมอนุโมทนาบุญกองบุญละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จำนวน ห้าร้อย กองบุญ ติดต่อร่วมทำบุญได้ที่ ธรรมสถาน Mon Payanaga Raja หรือผ่านหมายเลขบัญชี ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม หก ห้า สอง สอง สาม สอง ชื่อบัญชี ธรรมสถาน Mon Payanagaราช ธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักงานย่อยสันกำแพง หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์ สาม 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 สุขโขปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้
ศักดิ์สิทธิ์ เนรมิตความสุขใดๆทั่วในโลกา จง สมปรารถนา แด่ศรัทธา ผู้มีน้ำใจ จง สมปรารถนา ให้มนนาคา สำเร็จดังใจ